นี้เราลองมาดูกันนะครับว่ามิตซูปาเจโร่ปี 2023 โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้นะครับมาติดเป็นชุดแต่งของ M Rider นะครับจะติดอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตัวแรกนะครับที่ติดก็เป็นตัวอักษรนะครับเขียนว่า Pajero Sport นะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นสีดำเป็นเพราะว่ารถเป็นสีบรอนซ์นะครับจะตัดสีดำได้ดีที่สุดนะครับเน้นโทนดำดุดันไม่เกรงใจใครนะครับแบบนี้เลย ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามาพร้อมกับไฟ daylight นะครับไม่บังไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์นะครับสามารถใช้งานได้ปกติเลย แบบนี้นะครับสำหรับชิ้นหน้า ส่วนหลายๆคนนะครับมักถามเรื่องการติดตั้งว่าติดตั้งยังไงมีผลกับตัวรถไหมนะครับ กิฟนะครับใช้ของคู่ตัวคู่ของเดิมเลยนะครับแล้วก็ยางนะครับในการกันรอยทำให้ตัวของคู่ตัวรถกับสเกิร์ตไม่ชนกันข้างใต้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับจะมีตัวของกาวสองหน้า 3M ที่ ใช้สำหรับรถเท่านั้นนะครับจะทำให้เป็นรอยได้น้อยที่สุดแล้วเวลาเราถอดนะครับรถจะมีความครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุดนะครับ ส่วนชิ้นข้างมีอะไรบ้างนะครับชิ้นข้างก็จะมีตัวของคิ้วล้อนะครับแล้วก็กาบข้างสำหรับตัวของ ชิ้นข้างนะครับตัวนี้มีมาให้แล้วนะ ภาพรวมนะครับประมาณนี้เลย จะสังเกตได้ว่าเน้นสีดำตัดลงไปนะครับทำให้รถดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นยิ่งตัวของเขาเรียกอะไร มือจับหรือที่จับนะครับเป็นสีดำอยู่แล้วแล้วติดคิ้วล้อนะมันลงตัวกันมากขึ้นยิ่งไปอีกนะครับ ชิ้นหลังนะครับก็จะเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับหรือท่อใบไม้ที่หลายๆคนเรียกว่าท่อเบนซ์นะ นี่ครับ ข้างล่างนะครับก็จะมีตัวของท่อหลอกนะครับในการช่วยทำให้ตัวของควันนะครับไม่หวนเข้ามาในรถทำให้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ทำให้สเกิร์ตไหม้อีกด้วยนะครับสำคัญมากๆข้างหลังก็ยังสามารถใช้เซ็นเซอร์ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับข้อดีของเขาปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีขาวๆตัวนี้สังเกตได้ว่ามันจะเป็นทับทิมนะ พอเป็นทับทิมแบบนี้มันจะกินตาน้อยกว่าเวลาคนขับตามนะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกันนะครับ เวลาเราสตาร์ทแล้วเนี่ยไอตัวของเซ็นเซอร์เนี่ย มันไม่กวนจริงไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ปกติถ้าสมมติว่ามันกวนเนี่ย ถ้าสมมติว่าปกติถ้ามันกวนมันก็จะขึ้นเนาะก็จะร้อง แต่จะสังเกตได้ว่ามันไม่ร้องเนาะ อันนี้อาจจะเห็นน้อยหน่อยเพราะว่าตัวของ จอนะครับมันยังไม่ได้ถอดพลาสติกซีลรถใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะที่เราอยากให้เห็นว่า ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็ติดตั้งฟิล์มได้ติดตั้งสเกิร์ตได้ค่อนข้างเนียบนะครับอ๋ออันนี้เดี๋ยวผมให้ดูอีกที นี่ ไม่ขึ้นนะครับถ้าขึ้นแจ้งเตือนมันจะขึ้นตรงนี้ให้นะ หรือมีเสียงนะครับ ยังไงต้องขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจอย่างมากขอบคุณจริงๆครับ